เราฝึกตัวเองให้เคยชินไว้ มีเวลา5 นาที10 นาทีอย่าทิ้ง ภาวนาเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งเก็บได้5 นาที12 ชั่วโมงนะได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ไม่ใช่น้อย เก็บไปเรื่อยๆทำอะไรไม่ได้ หายใจไปพุทโธไป ดีกว่าไม่ทำอะไรดีกว่าปล่อย ให้จิตมันหนีไป ตอนนี้ทางการเขามีนโยบาย เริ่มผ่อนคลาย จำเป็น คนติดวันหนึ่ง 3,000 จำเป็นต้องปล่อย